ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้นะครับเราได้พบอีกหนึ่งปัญหาของรถหม้อน้ำนะครับนั่นก็คืออาการน้ำในหม้อน้ำหายย้ำอีกรอบหนึ่งน้ำในหม้อน้ำหายแต่รถไม่มีอาการน้ำดันแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็คือสาเหตุนะครับที่ทำให้รถคันนี้นะครับเกิดอาการฝาสูบโก่งงออันเนื่องมาจากน้ำหม้อน้ำมันแห้งโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ทำให้เสือสูบนะครับโก่งงอบิดตัวประเก็นฝาสูบละลายฝาสูบบิดตัวโก่งงอนะครับแล้วก็หม้อน้ำของรถคันนี้ร้อนจัดจนถึงขั้นหม้อน้ำร้อนนะครับร้อนแล้วทีนี้ไปบวกกับน้ำดัน นะครับเมื่อเราเติมน้ำลงไปเกิดอาการน้ำดันฝาหม้อน้ำยกไม่ทันทำให้หม้อน้ำแตกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือหลังจากที่เราประกอบ ชุดเสือสูบฝาสูบแก้อาการน้ำดันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเราแก้น้ำดันหายแล้วนะครับเราเทสเรารันอินแล้วนะครับไม่มีอาการน้ำดันนะครับ คืนแรกนะครับคืนแรกต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคืนแรกเนี่ยเราประกอบติดเครื่องรันอินก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนน้ำมันก็ยังปกติดีอยู่นะครับมันไม่มีอาการสูญหายแต่อย่างใดน้ำในหม้อน้ำนะครับแต่พอมาถึงคืนที่สองนะครับคืนที่สองนี่แหละนะครับว่าง่ายๆว่าสองวันสองคืนผลปรากฏว่าน้ำในหม้อน้ำเริ่มลดลงลดลงลดลงแล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นน้ำมันมีอยู่ในหม้อน้ำแต่มันอยู่ลึกๆโน่นนะครับทุกท่านมันหายไปไหนเรามาดูกันตรงนี้ นะครับถ้าท่านสังเกตดูดีๆนะครับนี่มันจะมีติ่งหยดน้ำนั่นหยดติ๋งลงไปแล้วเมื่อกี้นะครับทุกท่านนะ ซินปั๊มน้ำรั่วนะครับซินปั๊มน้ำรั่วนะแต่เรามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆนะทำไมเราถึงมองไม่เห็นเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับโดยปกตินะครับมันจะมีท่อยางตัวนี้นะครับท่อยางตัวนี้ต่อออกมาจากท่อระบายนะครับท่อยางตัวนี้ต่อออกมาจากท่อระบายแล้วก็สวมเข้าไปที่รูใต้แคร้งเครื่อง นะครับ รูใต้แคร้งเครื่องตรงนั้นนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นมันจะมีรูรูนึงเนี่ยอ่าท่อมันต่อมาจากตรงนี้นะครับท่อมันต่อมาจากตรงนี้แล้วมันมาสวมเข้าจุดนี้นะครับท่อมันมาสวมเข้าใต้เครื่องทีนี้ อย่าลืมว่าใต้เครื่องมันมีดินมีฝุ่นมีโคลนนะครับเข้าไปอยู่ภายในรูตรงนั้นนะครับทีนี้รูตรงนั้นนะครับ มันมีดินใช่ไหมมันมีดินดินมันซับเอาน้ำดินมันซับเอาน้ำแล้วทีนี้ไปบวกกับความร้อนเวลารถทำงานมันระเหยมันแห้งไปหยดลงมาโดนความร้อนระเหยแห้งไปมันไม่หยดออกมาให้เราเห็นเราก็ไม่สังเกตไง นะครับเราก็ไม่สังเกตทีนี้แหละนะครับเมื่อเราใช้งานนานไปนะครับเกิดปัญหาก็คือน้ำในหม้อน้ำแอบแห้งนะเพราะว่าบางคนขับรถเนี่ยไม่ดูเรือนไมล์เลยไม่ดูเซ็นเซอร์ความร้อนหรือว่ารถบางคันเซ็นเซอร์ความร้อนเสียไม่ขึ้นไม่ทำงานก็ขับกันอย่างเดียวนะครับโดยไม่สนใจโดยไม่ฟังเสียงเครื่องเลยสุดท้ายนะครับน้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับเมื่อน้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับก็เกิดอาการ heat เครื่องพังนั่นเองนะนี่นะครับเราทิ้งไว้นะครับคืนที่สองเนี่ยตกตอนเช้ามานะครับน้ำมันหยดลงพื้นให้ผมได้เห็นนะครับแล้วก็ไขควงวางอยู่ด้านใต้พอดียังไม่ได้เก็บเครื่องมือนะอ่าทีนี้มันก็ขึ้นสนิมให้เราเห็นเลยชัดๆนะครับทุกท่านนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่ทำให้รถของเรามีอาการ overheat ฝาสูบโก่งงอเสือสูบโก่งงอประเก็นละลายแล้วก็เกิดอาการน้ำดันในที่สุดนั่นเองนะครับอันเนื่องมาจากซีลปั๊มน้ำของเรามันรั่วนะครับอ่าโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าในรูใต้เครื่องตรงนั้นนะครับมันอยู่ด้านใต้นะครับน้ำมันไม่ได้รั่วแรงถึงขนาดอ่าไหลนองเต็มพื้นขนาดนั้นอันนี้มันหยดนะครับใช้คำว่าหยดลงนะครับนานๆทีหยดติ๋งหนึ่งนานๆทีหยดติ๋งหนึ่งแบบนี้นะครับเจอดินนะครับเจอโคลนเจอฝุ่นภายในรูด้านใต้เครื่องดินฝุ่นโคลนพวกนั้นมันซับเอาความชื้นนะครับมันไม่ออกไหลออกมาให้เราเห็นพอเราขี่ไปเครื่องร้อนนะครับดินแห้งมันระเหยออกไปแล้วเราก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะดังนั้นให้มันตรวจสอบน้ำในหม้อน้ำกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะขับรถวันสองวันเราก็เช็คครั้งหนึ่งก็ดีขับรถเช็คเซ็นเซอร์ความร้อนด้วยเช็คเจความร้อนด้วยนะครับถ้าเลยครึ่งไปนะครับอ่าให้คิดซิว่ามันเริ่มมีอาการผิดปกติแล้วนะครับเพื่อนๆพัดลมมันทำงานอ่าก็แสดงว่ามีความผิดปกติให้สังเกตดูด้วยนะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับเราได้เจอปัญหานะครับน้ำหยดลงพื้นนะครับเพราะว่าเราเอะใจตั้งแต่แรกเราก็ถอดสายยางออกเลยนะถอดสายยางออกทิ้งไว้มันก็หยดลงพื้นให้เราเห็นจริงๆนะครับแต่คืนแรกมันไม่ออกนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบเท่า